สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา EP 100 ครับ EP 100 แล้วนะครับ ครบ 100 EP แล้วนะครับ โอ้โห ไวมากเลยวันเวลานะครับ ใน EP นี้ครับก็เป็น EP ที่มีคนถามนะครับมาเกี่ยวกับเรื่องของคอร์สหุ้นนะครับ ซึ่งผมเอาหลาย ๆคำถามที่เกี่ยวกับคอร์สหุ้นเนี่ยมารวมกันเลยนะครับ บางคนก็ถามหลายคำถาม บางคนมาคำถามเดียวนะครับ แต่เอามารวมกัน เพราะฉะนั้น EP นี้ก็เป็น EP ที่รวมฮิตเกี่ยวกับเรื่องของคอร์สที่เรียนหุ้นนะครับ มีคำถามอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่คำถามที่ถามว่าควรเรียนคอร์สหุ้นไหม คือถ้าจะศึกษาตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ ต้องเริ่มจากการเรียนหรือเปล่านะครับ หรือแบบไม่ต้องเรียนก็ได้นะครับ หรือคำถามที่2คือต้องเรียนเยอะแค่ไหนถึงจะพอนะครับคำถามที่3คือถ้าย้อนเวลาได้ หมายถึงตัวผมเองเนี่ยย้อนเวลาได้นะครับ ตอนที่เริ่มศึกษาเนี่ยจะเรียนไหมนะครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับ อันนี้แถมมาเกี่ยวเนื่องกันก็คือคำถามว่าถ้าผมย้อนเวลากลับไปเมื่อ10 ปี 11 ปีที่แล้วได้เนี่ย ผมจะไปบอกตัวเองว่าอะไร <laughs> นะครับ ก็ เริ่มคำถามแรกก่อนเลยนะครับคำถามแรกถามว่าต้องเรียนเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้โทษควรเรียนคอร์สหุ้นไหม คำถามนี้เนี่ยต้องอธิบายก่อน ก็คือตอนผมเริ่มศึกษาในตลาดหุ้นเนี่ย ผมก็ไม่ได้เริ่มจากการเรียนนะ ผมเริ่มจากการอ่านนะครับ ตั้งแต่แบบสมัยก่อนเพจก็ยังไม่เยอะเนาะก็อ่านตามบทความนะครับ ที่เป็นบทความตามเว็บไซต์นะครับ ไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ห้องต่างๆที่มันมีให้ความรู้อะนะครับ ผมก็เข้าไปอ่านสัมมนาฟรีก็ไป นะครับ ก็คืออะไรก็ตามที่มันฟรีๆไปหมดนะครับ อ่านหนังสือความรู้ฟรีๆไปหมดนะครับ หรือเอาแบบความรู้ที่แบบอ่านหนังสือมาอ่านแบบความรู้ไม่กี่ร้อยบาทก็สามารถที่จะซื้อมาอ่านได้ ผมก็อ่านครับนะอย่างถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นด้านหลังที่ผมเคยนะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผม แคปหน้ามาเนี่ยนะครับ ในวิดีโอเนี่ยจะเห็นโซนที่เป็นด้านหลังเป็นหนังสือ ก็จะเห็นหนังสือหุ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ คือตอนนั้นอ่ะ ผมก็เริ่มจากที่มัน ฟรีแล้วก็ที่มันไม่แพงก่อนนะครับ ถามว่าดีไหมคือดีมากเลยครับ ผมจะบอกว่าดีมากการอ่านหนังสือการไปสัมมนานู่นนี่นั่นดีมากนะครับแต่ว่ามันมีสิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันยากก็คือว่าความรู้ที่ได้มาจากหนังสือนะครับคอร์สสัมมนาการอ่าน มันเหมือนมันไม่ได้ปะติดปะต่อกันนะครับ มันไม่ได้มีคนที่แบบเอามาเรียบเรียงว่า1 2 3 4เป็นยังไง ซึ่งถามว่าจริงๆถ้าเกิดว่าต่อไปเรื่อยๆ คือพูดง่ายว่าผมไม่ได้เรียนคอร์สหุ้นแต่ว่านะครับอาศัยการแบบทำแบบเนี้ยฟรีๆอ่านหนังสือเงี้ยไปเรื่อยๆถามว่าได้ไหมผมว่ามันก็ได้แหละแต่ว่าผมอยากได้สิ่งที่มันช่วยประหยัดเวลา นึกออกไหมครับเหมือนแบบมีคนสรุปมาให้แล้วนะครับแล้วก็มีคนแบบยกตัวอย่างเคสต่างๆให้ดูไม่ใช่แบบแค่สมมติในหนังสือพูดหัวข้อเดียวมันก็มีกราฟอยู่อันเดียว แต่ว่ามีตัวอย่างเคสแล้วก็เป็นเคสสดๆที่แบบไม่ใช่เป็นเคสย้อนหลังเนี่ยนะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับซึ่งผมว่าอันเนี้ยคือคอร์สหุ้นมันตอบโจทย์คือถ้างงก็ถามได้การสื่อสารทางเดียวเวลาเราไปเอาอะไรฟรีๆมันถามไม่ได้ถูกไหมนะครับแต่ถ้าเกิดเรียนอ่ะส่วนใหญ่ผมก็จะพยายามหาคอร์สหรือแบบอะไรที่มันสามารถถามได้นะครับแล้วก็ สามารถจะคุยเคสสดๆได้แบบเฮ้ยวางแผนล่วงหน้ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราวางแผนเนี่ยนะครับมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเหมือนที่เราวางแผนไหมซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้นะครับอย่างที่บอกคือตัวหนังสือไม่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ข้อความบทความที่เราไปอ่านฟรีไม่ตอบโจทย์นะครับตอนนั้นก็เลยเริ่มเรียน นะครับตอนนั้นถ้าถามว่าควรเรียนคอร์สหุ้นไหมก็ง่ายๆครับมันอยู่ที่ว่า1เราติดเรื่องงบไหมถ้าเราติดเรื่องงบศึกษาฟรีๆไปเรื่อยๆครับเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ว่าสุดท้ายอ่ะถ้าเราจดบันทึกละเอียดพอนะครับพัฒนาปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาแล้วก็นะครับไปศึกษานะครับซึ่งเอาตรงๆทั้งของฟรีและคอร์สที่เสียตังค์มันก็มีทั้งที่ใช้ได้จริงๆและที่มันใช้ไม่ได้นะครับบางอย่างมันอาจจะใช้ได้เมื่อ10 ปีที่แล้วปัจจุบันมันใช้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ มันจะมีทั้งสองอย่างซึ่งคุณจะรู้ได้ว่าไหนมันใช้ได้ไม่ได้เนี่ยก็คือต้องจดบันทึกนะครับแล้วก็สังเกตพัฒนาวิธีไปเรื่อยๆนะครับทำให้มันต่อเนื่องคุณถึงจะได้รู้ว่าอะไรที่มันใช้ได้อะไรที่มันใช้ไม่ได้จริงๆนะครับซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้นะครับคอร์สหุ้นมันเหมือนกับว่าคุณจ่ายตังค์แล้วก็ย่นระยะเวลาแต่ถ้าเกิดเรามีรู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้เรื่องงบประมาณเนี่ยมันคือเรื่องที่แบบเราต้องให้นะครับ concern อันดับหนึ่งเลยคุณก็เรียนฟรีไปก่อนนะครับอารมณ์นั้นเลยแต่ถ้าเกิดว่านะครับไปเรียนคอร์สหุ้นก็ไม่ใช่แบบเฮ้ยมันตอบโจทย์หมดนะเพราะอย่างที่บอกคือบางคอร์สมันใช้ไม่ได้จริงๆก็มีคือเหมือนอารมณ์แบบเหมือนเขาไปท่องทฤษฎีมาสอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแบบสอนเสร็จปุ๊บจบเลยถามไม่ได้อะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นแบบเหมือนกับว่าสอนแค่หน่อยเดียวไม่ได้มีรายละเอียดเยอะๆนะครับอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีอ่ะผมเองที่เรียนมาผมก็เรียนมาเป็น10 คอร์สนะครับคือผมก็จะบอกว่าบางอันก็ใช้ไม่ได้จริงนะแต่ว่าหลายๆอันมันก็ใช้ได้แล้วก็มาประกอบให้มันเข้ากับจริตเราแล้วก็ลอง test ด้วยการจดบันทึกเทรดจริงก็จดบันทึกนะครับแล้วมันก็ทำให้เราแบบรู้ว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้ประมาณนี้นะครับดังนั้นคอร์สหุ้น จำเป็นต้องเรียนไหมไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าเรียนได้นะครับแล้วรู้ว่าไหนดีหรือแบบเคยมีคนที่เขาเรียนมาแล้วมันดีอะไรเงี้ยนะครับคุณไปเรียนอ่ะมันก็จะช่วย save เวลานะครับคำถามที่2ถามว่าต้องเรียนเยอะแค่ไหนถึงจะพอ ต้องเรียนเยอะแค่ไหนถึงจะพอเนี่ยอันนี้ตอบยากมากมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะไปเรียนคอร์สที่มันดีเปล่า นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเรียนคอร์สที่มันไม่ดีอ่ะไปเรียนคอร์สไม่ดี10คอร์สมันก็ไม่พอถูกป่ะแต่ถ้าเกิดคอร์สที่มันดีอ่ะนะครับคือคุณเรียนเสร็จปุ๊บบางทีคอร์ส2คอร์สจบเลย นะครับดังนั้น ถามว่ารู้ได้ไงว่าไหนพอไม่พออ่ะตัวผมเองแล้วกันก็คือตอนที่ผมเรียนเสร็จปุ๊บผมก็จะลองมาเทรดจริงโดยเวลาลองเนี่ยผมจะลองแบบวิธีที่เรียนมาแบบเกือบ 100% คือ 100% เลยนะครับก็คือลองวิธีนั้นแต่ใช้เงินน้อยๆก่อน แล้วดูว่ามัน work ไม่ work แต่ผมจะไม่ตัดสินใจแค่เวลาแบบอาทิตย์2อาทิตย์วัน2วันเคส2เคสผมใช้เวลาอย่างน้อยประมาณครึ่งปีเพื่อจะดูว่าอันนี้มัน work ไหม นะครับก็คือครึ่งปีเนี่ยผมจะลอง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 นะครับอันนี้หมายถึงตอนช่วงแรกนะว่ามัน work ไม่ work เพราะว่าในครึ่งปีเนี่ยจะเจอทั้งตลาดดีไม่ดีนะครับในทุกสภาวะตลาดเราจะเห็นเลยว่าไอ้ที่เราใช้อยู่เนี่ยมัน match มันเหมาะไหมนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดแบบสมมติเฮ้ยมันยังไม่รู้สึกมันยังขาดตรงนั้นตรงนี้หรือมันไม่ดีผมก็จะไปเรียนเพิ่ม นึกออกยังแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรียนไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่าโอ้ ด้วยวิธีที่เรียนมาอยู่เนี่ยตั้งแต่ไอ้ที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้วหรือณปัจจุบันที่เราเจอบางคนอาจจะโชคดีเจอคอร์สแรกแล้วดีเลยนะครับแล้วมัน work ว่ะนะครับคุณก็ฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยๆนะครับพอฝึกไปเรื่อยๆกำไรของคุณเนี่ย ถ้าคุณทำมันได้ดีอ่ะมันจะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมนะครับที่เหลือก็คือดูว่าไอ้กำไรที่มันค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับเทคนิคที่เราใช้เทรดอยู่เนี่ยมันพอที่มันทำกำไรให้เราอ่ะนะครับได้พอหรือยังนะครับพอเราพอใจหรือยังเราอยากรู้ลึกกว่านี้ไหมนะครับซึ่งพอเราอยู่ในตลาดไปนานๆเราเทรดไปนานๆเราจะรู้เองแหละว่ามันจะมีความรู้บางอย่างที่แบบ เราจะอย่างสมมติตอนผมศึกษาเทคนิคใหม่ๆผมก็จะเคยได้ยินคำว่า Elliott Wave เคยได้ยินแต่ไม่เข้าใจนะครับแต่พอเทรดไปนานๆนะครับตอนที่ไม่รู้ Elliott Wave ก็พอเทรดได้แหละแต่พอแบบวันหนึ่งเราความรู้ถึงจุดจุดหนึ่งนะเรารู้สึกว่าทำกำไรได้ต่อเนื่องนะแต่อยากคมขึ้นหรืออยากฟัง trader เก่งๆที่เขาพูดถึง Elliott Wave แล้วฟังรู้เรื่องอ่ะผมก็ไปศึกษา Elliott Wave เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็คือดูผลลัพธ์ นะครับแต่ว่าอย่าดูผลลัพธ์ในระยะสั้นต้องดูผลลัพธ์อย่างน้อยๆสักในมุมมองผมนะสัก6เดือนนะครับแต่ว่าพอคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆแบบสมมติอยู่ในตลาดมาสัก 2-3 ปี 3-4 ปีอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่คุณใช้ดูว่าไอ้วิธีนั้นมัน work ไม่ work มันจะสั้นลงมันจะไม่ถึง6เดือนละ 2-3 เดือนก็รู้เรื่องละอย่างนี้เป็นต้นนะครับคำถามที่3ถามว่าถ้าผมเนี่ยย้อนเวลากลับไปได้ผมจะเรียนไหม นะครับเพราะว่าเอาตรงๆคือถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย ถามว่าความรู้ที่ผมไปเรียนมาเนี่ยนะครับหาฟรีๆในอินเทอร์เน็ตได้ไหม สัก 80% หาได้ นะครับแต่ว่าอีก 20% ไม่มีทางได้รู้เลยนะถ้าไม่ไปเรียนก็จะไม่รู้นะครับเพราะมันลึกกว่านั้นมากอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ ย้อนเวลากลับไปเรียนไหมคำตอบคือเรียนแน่นอน ผมใช้คำว่าเรียนแน่นอนเพราะว่านะครับคือยิ่งคุณรู้วิธีที่มันถูกต้องเร็วแค่ไหนนะครับเงินในพอร์ตคุณกับ mindset คุณมันจะไม่พัง เพราะบางทีอ่ะนะครับคือเงินอ่ะอาจจะยังไม่พังหรอกคือเงินไม่หมดแต่ว่า mindset เราพังก่อนโดนจนไม่รู้จะโดนยังไงพังเขาเรียกว่าโดน stop loss จนแบบเหมือน mindset มันพังไม่กล้าซื้อแล้วอ่ะไม่กล้า stop loss ไม่กล้าอะไรแล้วนะครับอารมณ์นั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้วิธีที่มันถูกต้องก่อนนะครับ mindset มันจะไม่พัง นะครับแล้วพอร์ตเราก็จะไม่พังมันก็จะทำให้แบบ save เวลาประหยัดเวลาแล้วยิ่งนะครับคุณ หาวิธีที่มันถูกต้องไวแค่ไหนพอร์ตคุณก็จะโตเร็วแค่นั้นครับนะอันนั้นเพราะฉะนั้นย้อนกลับเวลากลับไปได้ผมเรียนแน่นอนนะครับต่อมาคำถามสุดท้ายนะครับก็คือถ้าย้อนกลับไปบอกตัวเองเมื่อ10 ปีก่อนได้นะครับ จะบอกว่า สมมติคำถามเขาน่าจะเกี่ยวกับเรื่องตลาดหุ้นหรือการลงทุนอะไรเนี่ยถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อสัก11 ปีที่ผมเข้ามาในตลาดผมจะย้อนกลับไปบอกตัวเองว่า ซื้อบิตคอยน์ แล้วไปเที่ยว <laughs> นะครับ อันนี้หยอกๆนะมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แต่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จริงๆก็ ซื้อบิตคอยน์เนี่ยคงบอกแน่ๆจริงๆบอกแบบซีเรียสเลยว่าให้ซื้อนะครับแต่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปก็คือ ผมคงไม่กลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดอะไรแบบเหมือนจะเขาเรียกว่ากลับไปบอกว่าอย่าทำอันนั้นอันนี้คือผมว่าข้อผิดพลาดหลายๆอย่างอ่ะมันทำให้ผมเป็นผมวันนี้ มันทำให้ผมระมัดระวังว่าแบบเฮ้ยอย่าดอยนะครับอย่ามองแต่กำไรโดยที่แบบไม่มองความเสี่ยงอย่าถัวนะอย่าเชื่อ insight อย่างเดียวนะครับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ไอ้ข้อผิดพลาดที่ผมเคยพลาดแล้วโดนหนักๆจุกๆมาเนี่ย มันทำให้วันนี้ผมรู้ว่าตอนอยู่ในตลาดเราควรจะต้องระวังอะไรดังนั้นคงไม่ย้อนกลับไปบอกว่าอย่าทำผิดพลาด ก็คงจะปล่อยให้ตัวเองทำเองนั่นแหละนะแต่อาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่มันทำให้เร็วขึ้นหรือแบบอาจจะบอกว่าเฮ้ยคอร์สนั้นไม่ต้องเรียนหรอกนะครับมัน front run เว้ยอะไรเงี้ยไอ้คอร์สนี้มันแบบมันคือมันใช้ไม่ได้จริงหรอกมันคือทฤษฎีเก่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็อาจจะแบบไปบอกบ้าง นะครับแต่ว่า คืออะไรที่มันแบบใช้ไม่ได้เลยอ่ะแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันใช้ได้ก็ไปเรียนอ่ะถึงจะใช้นะครับได้เยอะได้น้อยก็ยังได้ประสบการณ์นะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมจะย้อนกลับไปบอกตัวเองในอดีตจริงๆก็คืออยากจะแบบให้ศึกษาให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะให้แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จัดการเรื่องการแบ่งพอร์ตการลงทุนให้ดีนะเพราะว่าผมมาเริ่มมาแบ่งเริ่มมาจดบันทึกอะนะครับก็คือเทรดไปแล้ว 4-5 ปี 6 ปีถึงจะเริ่มมาจดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจดบันทึกแบ่งพอร์ตนะครับอะไรพวกนี้เร็วขึ้นมันก็น่าจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยเร็วกว่านี้อีกหลายปีนะครับแต่ว่าก็ช่างมันเถอะครับมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะครับก็ปัจจุบันนี้ดีที่สุดนะครับก็หวังว่าจะเคลียร์นะครับคำถามที่หลายๆคนถามมาเกี่ยวกับเรื่องคอร์สเนาะนะครับก็อันนี้ทั้งหมดเนี่ยผมบอกก่อนนะเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะไม่ได้จะโจมตีใครหรือว่าจะอะไรยังไงนะครับเพราะส่วนตัวผมก็มีสอนของผมถูกไหมแต่ตอนนั้นอันนี้คือพูดในมุมมองส่วนตัวเท่านั้นแต่ว่ามุมมองเหมือนเป็นแบบ trader รุ่นอาจจะแค่ผมเป็นรุ่นพี่อ่ะก็แค่สอนรุ่นน้องนะประมาณนี้นะก็ลองไปประยุกต์ใช้ลองไป adapt กับตัวเองดูนะครับแล้วก็ในอังคารหน้านะครับอยากให้ผมมาเกาเรื่องประเด็นไหนนะครับก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์บอกกันหรืออยากให้ผมทำช่วงใหม่เพิ่มอะไรยังไงที่เป็นช่วงประมาณไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะครับแล้วเจอกันวันอังคารหน้าครับสวัสดีครับ